I was waiting, I can't believe it. Now a new day.
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะช่วง Data Character Gundam วันนี้เราก็จะมาอยู่กับตัวของ Gundam Exia Repair กันนะครับผม ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยได้ทำตัวของ Exia Repair 3 แล้วก็ Repair 4 กันไปแล้วนะครับผม วันนี้ก็เลยต้องมาทำ1กับ 2 ด้วยนั่นเองครับผมสำหรับใครที่ดูคลิป Exclusive Member นะครับผม มันก็จะมีตัวละครลับอยู่ในคลิปด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ดูก็จะไม่มีตัวละครลับอยู่ในคลิปนี้นะครับผม โอเค แล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวของ Gundam Exia Repair 1 นะครับผมก็คือ Gundam Exia ซึ่งถูกใช้งานในปี 2307 หรือว่า Double O ซีซั่นที่ 1 นั่นเองครับผม ในช่วงศึกสุดท้ายตอนที่ต่อสู้กับตัวของ GN Flag นั่นเองครับผม โดยตัวของ Exia นั้นได้สูญเสียอาวุธไปทั้งหมดนะครับผมเหลือเพียงแค่ 2 อย่างเท่านั้น ก็คือตัวของ GN Sword แล้วก็ GN Vulcan ก็คือปืนที่ติดตั้งอยู่ที่แขนของ Exia นั่นเองครับผมเหลือเพียงแค่ 2 ชิ้นเท่านั้นอาวุธที่เหลือนั้นหายไปหมดเลย รวมไปถึงตัวของ Exia ก็ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงเช่นเดียวกัน ก็จะสูญเสียตัวของตาขวา เข่าขวา แขนทั้งแขนข้างซ้ายหายไปหมด รวมไปถึงตรงส่วนของ cockpit ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าเราสังเกตดูดีๆว่า cockpit ของ Exia ตัวนี้เนี่ยมันเปลี่ยนให้กลายเป็นสีดำเนื่องจากว่าตัวของ cockpit นั้นมันเสียหายนะครับผมตอนที่โดน GN Flag แทงเข้าไปนั่นเองครับผมระบบภายในของตัว mobile suit เสียหายด้วยเช่นเดียวกัน ช่องว่างซีซั่นที่ 1 และซีซั่นที่2เนี่ยมันห่างกันอยู่ 5 ปีนะครับผมเซซึนะเนี่ยตลอดระยะเวลา 5 ปีนั้น เจ้าตัวไม่ได้ติดต่อกับ Celestial Being คนอื่นๆเลยนะครับผมเซซึนะนั้นเคลื่อนไหวด้วยตัวคนเดียวตลอดระยะเวลา 5 ปีครับผมมันถึงกลายเป็นสาเหตุว่าทำไม Exia ถึงอยู่ในสภาพนี้นั่นเองครับผมถ้ามองจริงๆแล้วมันก็ดูเท่ดีอะนะแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงหลักการในการใช้การแล้วเนี่ยเซซึนะมันควรจะติดต่อกับ Celestial Being คนอื่นๆนะครับผมให้ซ่อมแซมตัวของ Exia ให้หน่อยใช่ไหมล่ะเราจะเห็นว่าตัวของทีเอเลียเนี่ยกูได้หุ่นใหม่เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าช่วง 5 ปีนั้นเนี่ยเซซึนะติดต่อกับ Celestial Being อยู่เซซึนะอาจจะได้หุ่นใหม่ไปด้วยอีกตัวหนึ่งนอกเหนือจากตัวของ Double O ครับผมหรือว่าอาจจะซ่อมแซมตัวของ Exia ให้สามารถใช้การได้แล้วก็เป็นไปได้นะครับผมตลอดระยะเวลา 5 ปีที่เซซึนะนั้นไม่ติดต่อกับเพื่อนฝูงเลยเซซึนะพยายามที่จะเคลื่อนไหวด้วยตัวคนเดียวอีกทั้งซ่อมแซม mobile suit ด้วยตัวคนเดียวนะครับผมโดยการที่จะไปรวบรวมอะไหล่ที่สามารถใช้การได้มาแก้ขัดไปก่อนนั่นเองครับผมเราจะเห็นว่าตรงส่วนของตาของ Exia เนี่ยมันถูกแทงไปแล้วนี่หว่านะครับผมทำไมมันถึงมีตาแดงตรงนี้มาได้ ตาแดงของ Exia ตัวนี้นะครับผมเป็นตาของเทียเหรินนั่นเองครับผมส่วนตัวของอาวุธก็ยังเป็นอาวุธเดิมอยู่อย่างที่เราเห็นนะครับผมในส่วนของ cockpit เนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงว่ามันเอา cockpit อะไรมาใส่นะครับผมแต่ว่ามันเป็นสีดำและรูปทรงของมันเนี่ยยังคงเหมือนกับของเดิมอยู่นะครับผมอาจจะเป็น cockpit ตัวเดิม แต่ว่าไปเปลี่ยนสีมาก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในส่วนของตัวระบบนะครับผมตัวของ Gundam Exia เนี่ยระบบมันเสียหายไปส่วนใหญ่แล้วนะครับผมมันอาจจะเป็นสาเหตุว่าทำไม Exia ตัวนี้ ถึงไม่ได้ใช้ Transom นะครับผมในเวอร์ชั่นเกมเองเนี่ยเกมที่สามารถใช้ Transom ได้คงมีแค่เกม Gundam Extreme เท่านั้นนะครับผมเพราะเกมอื่นๆเนี่ยตัวของ Gundam Exia ก็ไม่ได้ใช้ตัวของระบบ Transom ด้วยเช่นเดียวกันครับผมมันอาจจะเป็นสาเหตุด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นแค่การมโนนะครับผมเพราะว่าในตัวของตัว Gundam Exia เนี่ยได้มีการพูดคุยแล้วว่าระบบภายในมันเสียหายไปเยอะครับผมแค่ทัศนะเนี่ยซ่อมแซมให้มันสามารถใช้การได้เนี่ยก็ถือว่าเต็มเกินแล้วครับผมจึงมีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะใช้ Transom ไม่ได้นะครับผมยกเว้นเวอร์ชันเกม Extreme นะเกม Extreme มันใช้ได้จริงๆนี่หว่าแต่เกมอื่นๆมันก็ใช้ไม่ได้นะครับผมแหมโอเคต่อกันดีกว่าหลังจากที่ซึนะนะครับผมได้ทำการใช้เครื่องนี้ต่อสู้กับไอเฮดในช่วงของปีคริสตศักราช 2312 หรือว่าผ่านมา 5 ปีนั่นเองครับผมในการต่อสู้กับไอเฮดนั้นเป็นการโชว์ให้เห็นเลยว่า Exia ตัวนี้นั้นไม่สามารถที่จะต่อสู้กันกับไอเฮดได้นะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นกันดั้มก็ตามแต่ว่ามันคือกันดั้มรุ่นเก่าเมื่อ 5 ปีก่อนอาวุธเนี่ยแค่ Beam Saber ของไอเฮดเนี่ยยังสามารถที่จะตัดผ่านตัวของอาวุธ GN Sword ของ Exia ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผมมันเป็นการโชว์ว่าไอเฮดนั้นแข็งแกร่งกว่ากันดั้มในช่วงยุค 5 ปีก่อน ต่อมาก็คือตัวของ Exia นั้นได้รับการซ่อมแซมนะครับผมจากทางของ Celestial Being โดยเอียนวัสตี้ซึ่งจะถูกเปลี่ยนชื่อให้กลายเป็น Exia R2 หรือว่า Repair 2 นั่นเองครับผมโดยตัวของ Exia Repair 2 เนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาในช่วงตอนสุดท้ายของ Double O ซีซั่นที่ 2 นั่นเองครับผมซึ่ง Exia Repair 2 นั้นไม่ได้ถูกซ่อมแซมแบบธรรมดานะครับผมเนื่องจากว่าตัวของเอียนวัสตี้นั้นได้มีการยกเครื่องใหม่ทั้งหมดนั่นเองครับผมยกเครื่องใหม่ทั้งหมดให้มันแข็งแกร่งเทียบเท่ากับกันดั้มในตัวของยุคปัจจุบัน ซึ่งก็แปลว่า Exia R2 เนี่ยถึงแม้ว่าจะชื่อ Repair 2 หรือว่าการซ่อมแซม แต่ศักยภาพของมันนั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่า Exia เมื่อ 5 ปีก่อนซะอีกครับผม แต่เสียดายที่ว่าในตัวเนื้อเรื่องเนี่ยเอามาต่อสู้เพียงแค่ฉากเดียวเท่านั้นนะครับผม ตัวของ Exia Repair 2 นั้นจะถูกถอดอาวุธ Seven Sword ออกไปนะครับผม เหลือเพียงแค่ตัวของ Beam Saber แล้วก็ตัวของ GN Sword นะครับผมไม่นับอาวุธปืนนะเว้ย เอาแค่ตัวของดาบนะครับผม อาวุธเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ดาบ 3 เล่มเท่านั้น แต่ถ้าว่า GN Sword ที่มีการติดตั้งเข้ามานะครับผมมันคือ GN Sword รุ่นใหม่นะครับผมที่ใช้ชื่อว่า GN Sword Kai โดยตัวของ GN Sword Kai เนี่ยจะมีการใช้เทคโนโลยีของ GN Drive นะครับผมเข้ามาแทรกแซงอยู่ด้วย เราจะเห็นว่าดาบของ GN Sword เล่มนี้นะครับผมมันไม่ได้ใช้ใบมีดแบบปกติ แต่ว่าตัวของใบมีดของมันเนี่ยถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสีเขียวนะครับผมซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวของอนุภาพ GN เลย มันมีความหมายนะครับผมสีเขียวของตัวอาวุธนี้ เพราะว่าตัวของอาวุธนี้นะครับผมได้มีการใช้ตัวของอนุภาพ GN นะครับผมโดยจะทำการส่งผ่านตัวของอนุภาพ GN ผ่านทาง GN ได้เข้าสู่ตัวของดาบโดยตรงครับผมทำให้ดาบเนี่ยสามารถที่จะปรับความคมได้นั่นเองครับผมถ้าเจอวัตถุที่มันแข็งแล้วดาบไม่สามารถที่จะฟันได้ตัวของดาบเล่มนี้สามารถที่จะฟันให้ขาดได้อย่างง่ายดายนะครับผมโดยการส่งอนุภาพ GN เข้าสู่ตัวดาบนั่นเอง แปลว่ายิ่งมีอนุภาพ GN มากเท่าไหร่ดาบเล่มนี้ก็จะยิ่งคมมากเท่านั้นนั่นเองครับผม ซึ่งเราจะได้เห็นว่าในตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันแทงทะลุโอกันดั้มเข้าไปแบบมิดด้ามเลยใช่ไหมครับผมมันแทงขนาดนั้นได้ยังไงวะในเมื่อตัวของโอกันดั้มเนี่ยมันก็เป็นวัสดุโลหะเดียวกันกับตัวที่สร้างกันดั้มทั่วไปนะครับผมก็คือการใช้ e-carbon ในการสร้างถึงแม้ว่าโอกันดั้มจะเป็นรุ่นเก่าแต่ทว่าเอียนวัสตี้ก็ปรับโอกันดั้มให้สามารถต่อสู้ได้เทียบเท่ากันกับตัวของ Exia Repair 2ครับผมตัวของดาบเนี่ยมันไม่น่าจะทะลุง่ายขนาดนั้นมันเป็นเพราะว่าดาบปรับอานุภาพนั่นเองครับผมในส่วนนี้ต่อมาก็คือเรื่องของโล่ครับผมเราจะเห็นว่า Exia Repair 2 เครื่องนี้เนี่ยไม่มีการติดตั้งโล่เอาไว้ใช่ไหมครับผมในขณะที่ Exia ธรรมดาเนี่ยมันมีการติดตั้งโล่ไว้อยู่ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะแทบไม่ได้ใช้ก็ตามนะครับผมโล่ของ Exia Repair 2 มันมีนะครับผมแต่ทว่าตัวของเอียนวัสตี้เห็นว่าซึนะมันไม่ใช้นี่หว่าก็เลยเอาทิ้งไปนั่นเองครับผมซึ่งโล่ของ Exia Repair 2 เนี่ยดีมากเลยครับผมรูปลักษณ์ของมันจะเหมือนกับโล่ของ Exia ตัวเดิมนะครับผมแต่ทว่าตัวของโล่นี้เนี่ยมันสามารถที่จะปลดปล่อยอานุภาพ GN ออกมาได้นะครับผมสามารถที่จะสร้าง GN Field เอาไว้ป้องกันตัวเองได้นั่นเองครับผมในขณะที่โล่ของ Exia เดิมๆเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้าง GN Field ได้ใช่ไหมครับผมโล่นี้สามารถทำได้แต่เอียนก็เห็นว่าซึนะแม่งไม่ได้ใช้โล่นี่หว่างั้นก็เอาออกนะครับผมก็เลยเห็นว่าตัวของ Exia Repair 2 ตอนที่เอียนวัสตี้เนี่ยส่งเครื่องนี้มาให้กับซึนะเพื่อต่อสู้กับโอกันดั้มไม่มีการติดตั้งโล่เอาไว้นั่นเองครับผมถ้าเกิดว่าติดตั้งโล่เอาไว้ซึนะมันจะใช้จริงเปล่าวะก็ไม่น่าจะใช้นะครับผม ก็เลยไม่ให้อะดีแล้วเสียของทิ้งเปล่าๆนะครับผมเอาไปให้มันเนี่ยเสียของจริงๆนะครับผมก็เลยไม่ให้นั่นเองครับผมต่อกันเลยดีกว่าครับผมในตัวของ Exia Repair 2 นะครับผมสามารถที่จะใช้ Transom ได้ตามปกตินะครับผมเนื่องจากว่ามีการซ่อมแซมแล้วนั่นเองเพียงแค่ในตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ใช้เท่านั้นเองครับผมแต่ว่าสามารถที่จะใช้ได้อย่างแน่นอนไม่เหมือนกับ Repair 1นะครับผมที่ระบบมันเสียหายจนไม่รู้ว่ามันสามารถใช้ได้หรือเปล่านั่นเองครับผมตัวนี้เนี่ยจะ confirm ว่าใช้ได้อย่างแน่นอนนะครับผมแต่แค่ว่าเราไม่ได้เห็นมันใช้เท่านั้นเองต่อมาก็คืออีกระบบหนึ่งครับผมที่มีการติดตั้งลงไปในตัวของ Repair 2 ซึ่งเราจะได้เห็นในตัวเนื้อเรื่องนะครับผมก็คือ Overboost นั่นเองครับผม Overboost Mode ซึ่งก็คือโหมดที่มันใช้ในการต่อสู้กับโอกันดั้มในช่วงสุดท้ายที่มีการพุ่งชนนั่นเองครับผมในส่วนของ Overboost เนี่ยน่าสนใจมากเลยครับผมเพราะว่า Overboost เนี่ยเราจะได้เห็นว่ามันใช้ใน Exia Repair 2 ใช่ไหมครับผมแต่แท้จริงแล้วครับผม Overboost Mode เนี่ยมีมา 5 ปีก่อนแล้วครับผมในตัวของ Exia ดั้งเดิมเลยนั่นเองแต่ถ้าว่าเซสนาเนี่ยไม่ได้ใช้ Overboost เลยสักครั้งเดียวเท่านั้นเองครับผมมันเป็นระบบเดิมๆของ Exia อยู่แล้วเว้ยเฮ้ยแต่แค่เซสนามันไม่ได้ใช้นะครับผมมันมีสาเหตุที่ไม่ได้ใช้ด้วยนะครับผมเนื่องจากว่ามันอันตรายนั่นเองครับผม Overboost Mode เนี่ยมันรุนแรงยิ่งกว่าระบบ Transom ซะอีกนะครับผมซึ่งทางของ Celestial Being เนี่ยได้สั่งห้ามใช้ไปนั่นเองครับผมเซสนาก็เลยไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่คิดจะใช้มันเลยแม้แต่ครั้งเดียวนั่นเองครับผมมันรุนแรงยิ่งกว่าระบบ Transom ซะอีกแล้วก็ติดตั้งอยู่ที่ตัว Exia ตั้งแต่แรกนะครับผมมึงมีอยู่แล้วแต่มึงไม่ได้ใช้อ่ะนะทำไมมันถึงอันตรายกว่าระบบ Transom นะครับผมเราก็ต้องขอพูดถึงตัวของระบบ Transom ก่อนระบบ Transom เนี่ยคือการที่จะทำให้ Mobile Suit นั้นแข็งแกร่งขึ้น3เท่าเร็วขึ้น3เท่าทุกอย่าง3เท่าหมดเลยใช่ไหมครับผมโดยจะเป็นการใช้ตัวของอนุภาพ GN ซึ่งสะสมมานะครับผมปลดปล่อยออกไปใช่ไหมครับผมในระยะเวลาที่กำหนดเอาไว้เท่านั้นเอง ซึ่งจะทำให้แข็งแกร่งทุกอย่างอะไรขึ้น 3 เท่าหมดเลย แต่หลังจากใช้เสร็จปุ๊บระบบทุกอย่างจะ down ลงใช่ไหมครับผม ซึ่งเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันเท่มากเลยมันแข็งแกร่งมากเลยระบบนี้ แต่ Overboost แรงกว่าครับผม Overboost เนี่ยมันคือการปลดปล่อยอนุภาพ GN ทั้งหมดออกมา ซึ่งก็จะเหมือนกันกับตัวของระบบแทนซัมนั่นแหละ แต่ถ้าว่าแทนซัมเนี่ยมันจะเพิ่มศักยภาพของ Mobile Suit ขึ้น 3 เท่าใช่ไหมครับผม มันมีข้อจำกัดอยู่ที่ 3 เท่าเว้ยเฮ้ย แต่ว่าตัวของ Overboost มันคือปลดปล่อยทั้งหมดออกมาทีเดียวโดยที่ไม่มีข้อจำกัดใด ๆ เลยนะครับผม มันจึงรุนแรงกว่าตัวของระบบแทนซัมนั่นเอง แต่ถ้าว่าระยะเวลาในการใช้งานมันก็จะสั้นกว่าภายในเสี้ยววินาทีเท่านั้นเองครับผม ซึ่งมันอันตรายกว่าและมันมีโอกาสที่จะทำให้ตัวของ GN Drive นั้นพังได้ง่ายนั่นเองครับผม จึงได้ถูกสั่งห้ามใช้ไป แต่ถ้าว่าในช่วงตอนจบของซีซั่นที่2อะเนาะ ในเมื่อทำระบบนี้มาแล้วทีมงานอะนะ ทีมงานก็คงแบบในเมื่อมันทำมาแล้วอะก็ต้องใช้ซะหน่อยแล้วกันเนาะ ไม่ต้องอะไรมากหรอก ยังไง GN Drive มันก็พังอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปสร้างใหม่ในตัวของ Double O Quanta ก็ได้ไง มันคิดไว้แล้วเว้ยเฮ้ย มันก็เลยให้เซซึนะเนี่ยใช้ตัวของ Exia Repair 2 แล้วเปิด Overboost เต็มเหนียวเลยนั่นเองครับผม ถึงแม้ว่าในตัวเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่า Overboost มันดูง่อยเปลี้ยก็ตามก็คือพุ่งเข้าไปเสียบโง่ๆเลยใช่ไหมครับผม แต่แท้จริงแล้วเนี่ยมัน warp เสี้ยววิแบบเดียวกับตัวของ Exia ก็ได้ แล้วก็แทงก็ได้นะครับผม แต่ไม่ทำไง มันจะดูไม่ขลัง มันจะดูไม่เท่ มันจะไม่ใช่การแลกนัดนะครับผม มันคือความคิดมาแล้วเว้ยว่าเขาจะทำให้มันแลกนัดกันนะครับผม แหม มันคือเรื่องของทีมงานนะครับผมที่เขาคิดมาแล้วครับผม ก็กลายเป็นว่า Overboost มันเลยดูง่อยเปลี้ยไป เราก็เลยมาทำคลิปนี้เนี่ยเพื่อบอกว่า Overboost มันแรงกว่าแทนซัมซะอีกนะครับผม แรงจนห้ามใช้นะครับผม แหม ก็นะช่วงสุดท้ายมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่หว่า เราทำ GN ได้ใหม่ได้เว้ย <laughs> มันมีเหตุผลรองรับนะครับผม แหม โอเค ก็กลายเป็นว่าจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมกับตัวของ Exia Repair นะครับผมทั้ง 2 เวอร์ชันก็คือ 1 กับ 2 นะครับผมอนิเมะฮิเมะครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。